สวัสดีครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสร้างซองอั่งเปาแจกให้กับเพื่อนๆทุกคนในคืนนี้กันนะครับ วันนี้ยอดก็จะมาสร้างทั้งหมดเนอะอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทนะครับ แต่ผมจะแบ่งเป็นสองซองเนอะซองละ ยี่สิบสอง บาทนะครับ ก็คนที่ได้รับเอาสัก สิบห้า คนละกันนะครับ อันนี้ซองที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งซองนะครับ ก็อีก ยี่สิบสอง บาทเหมือนกันนะครับทุกคน อีก ยี่สิบสอง บาทนะ คนที่ได้รับเอาสัก สิบหก คนนะครับ สิบหก คนนะ ก็กดสร้างสองซองนะครับ วันนี้รวมทั้งหมด สี่สิบสี่ บาทด้วยกันนะครับ และก่อนไปรับชมคลิปในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งเงินที่ผมนำมาแจกเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็มาจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Go Daily นั่นเองนะครับ ซึ่งแอปนี้สำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับ สามารถโหลดติดตั้งแอป และล็อกอินเข้ามาใช้งานนะครับ และจากนั้นเนี่ยก็จะสามารถถอนเงินมูลค่า หนึ่ง บาทเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ ก็ในการถอนเงินนะครับ มันจะมียอด หนึ่ง บาทอยู่นะครับ ยอดแรกเลยนะ อันนี้จะไม่ใช้แต้มในการแลกนะครับ เราก็มากรอกเบอร์ตรงนี้นะ จากนั้นก็มากดยืนยันการแลกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมาถอน สองร้อย บาทเนาะเพื่อเอามาสร้างซอง True Money Wallet แจกให้กับเพื่อนๆในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตกดถอนไปก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการถอนเงินกับเจ้า Go Daily ตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่าตามจริงเนี่ยต้องรอเงินประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับ แต่ว่าเจ้าแอปนี้นะครับ รอประมาณไม่กี่นาทีเงินก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับคนไหนที่สนใจนะครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอป Go Daily นะครับ ผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปนี้ และก็ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับ แอปนี้จะรองรับระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งมาและใช้ Facebook นะครับ ในการล็อกอินเข้ามาใช้งานเพื่อถอนเงินฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค สำหรับคนไหนนะครับที่โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันจะมีให้เราเนี่ยทำการเขาเรียกว่ารับเงินเริ่มต้นฟรีนะครับ เป็นเงินขวัญถุงเนอะอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญด้วยกันนะ ซึ่ง ห้าหมื่น เหรียญตรงนั้นนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ฟังก์ชันในหน้านี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับ อันนี้นะ อันนี้นะ ก่อนรองสุดท้ายล่างสุดนะครับ ก็กดจิ้มเข้ามานะครับ มันจะมีบอกอยู่นะว่าภารกิจมือใหม่นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมทำไปแล้วนะ มันจะไม่มีนะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่จะมีภารกิจมือใหม่นะครับ ก็ให้เราเนี่ยไปดูวิดีโออ่านบทความอะไรพวกนี้นะครับ ตามปกติ และมันจะมีหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการกรอกรหัสเชิญนะครับ เพื่อรับเงินหรือว่ารับเหรียญเริ่มต้นฟรี ห้าหมื่น เหรียญด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นคะแนนขวัญถุงให้กับทุกคนนะครับ ก็สามารถกรอกรับ ห้าหมื่น ได้เลยนะครับ ถ้ามีของเพื่อนใช้ของเพื่อนคนอื่นก่อนก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีค่อยมาใช้ของผมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะ สำหรับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนไหนที่รับคะแนนแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Go Daily ตรงนี้เนี่ย จะเป็นแอปพลิเคชันโน้ในการดูพวก TikTok ดูพวกวิดีโอใน YouTube อ่านบทความอ่านข่าวอ่านข่าวกีฬาอะไรพวกนี้ มันจะสะสมในส่วนของเหรียญนะครับเพื่อนำมาใช้ในการ แลกเงินหรือว่าถอนเงินเข้า True Money Wallet นั่นเองนะครับยอดก็เริ่มต้นที่สิบ บาทเท่านั้นนะหนึ่งบาทสามารถถอนได้ฟรีทุกคนนะครับแล้วก็จะมาสิบ บาท คราวนี้ไอ้สิบ บาทเนี่ยจะต้องทำอย่างไรถึงจะถอนได้นะครับ ก็มันจะมีหลากหลายภารกิจให้เราทำนะครับนั่นก็จะเป็นในส่วนของ อย่างแรกนะครับการล็อกอินรายวันนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่หนึ่งละเราก็มาล็อกอินได้เลยนะในหัวข้อตรงนี้นะครับ เนี่ยก็กดล็อกอินไปนะครับ หัวข้อต่อมานะครับสำหรับภารกิจมือใหม่เนี่ยผมจะมองว่ามันเป็นหัวข้อที่ศูนย์แล้วกันนะคือถ้าเกิดเราทำเสร็จหมดแล้วมันจะหายไปนะครับผมเลยจะให้ภารกิจรายวันเป็นหัวข้อที่สองนะครับในการหาเงินให้กับเราและภารกิจรายวันตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถถอนเงินได้เร็วขึ้นนะครับมันจะมีอะไรบ้างก็คือจะมี การดูวิดีโออันที่หนึ่งนะครับการอ่าน ข้อความจากการแจ้งเตือนหนึ่งครั้งกับสามครั้งต่อวันนะตรงนี้หมายถึงอะไรตรงนี้หมายถึงเวลาที่เราปิดแอปไปแล้วและเขามีข่าวหรือมีข้อความแจ้งเตือนมาก็ให้เรากดจากการแจ้งเตือนตรงนั้นเนี่ยเข้าไปนะครับมันถึงจะทำภารกิจตรงนี้สำเร็จนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ หัวข้อที่สามตรงนี้นะครับก็จะเป็นการอ่านบทความเนาะมีหนึ่ง สาม หก และก็สิบบทความต่อวันนะครับแล้วก็มีการแชร์ไปยังไลน์เป็นหัวข้อที่สี่นะครับก็มีประมาณนี้คราวนี้อีกสามฟังก์ชันหลักๆที่เราจะเจอนะครับก็เป็นหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับอันแรกการอ่านบทความนะครับก็ไปเร็วๆเลยนะ นี่นะครับก็เลือกไปสักหนึ่งบทความนะครับทุกคนก็เลือกไปเลยนะ อ่าเป็นบทความอะไรก็ได้เป็นข่าวอะไรก็ได้นี่เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะมันจะเป็นต้องอ่านนะครับแล้วก็กดจิ้มเพื่อรับนะแค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับก็คือในส่วนของเจ้าตัว YouTube นะครับ YouTube เนาะก็เป็นคลิปใน YouTube นี่แหละช่องต่างๆนะครับก็เอามาลงกับ Go Daily เนาะเราก็สามารถไปดูและรับเหรียญรับคะแนนได้เหมือนกันนะครับและก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว TikTok นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะตรงนี้เราก็สามารถไปดูได้นะครับการจะดูและรับเหรียญก็กดเข้าไปสักหนึ่งวิดีโอนะครับนี่มันจะมีเหรียญอยู่นะตามนี้นะครับแต่ว่ามันจะขึ้นช้าหน่อยนะทุกคนก็คือเราไหลได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับก็จะได้รับเหรียญเหมือนกันการรับเหรียญก็รับเหมือนการอ่านบทความประมาณนี้นะครับก็จะพยายามรวบรัดให้มันจบเร็วๆนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับก็มีประมาณนี้สำหรับการหาเงินกับแอป Go Daily นะครับและซอง True Money Wallet ที่ผมจะมาแจกในวันนี้นะครับก็จะวางลิงก์ซอง หลังจากอัปโหลดหรือว่าลงคลิปนี้ไปแล้วอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีด้วยกันนะ ย้ำนะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ ผมจะมาวางลิงก์ซอง และผมก็จะบอกด้วยว่าจะวางกี่โมงนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมและจะมารอรับซองก็ฝากรับชมคลิปนี้ให้จบด้วยละกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกคน สวัสดีครับ